เอาละครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bee Chilling ครับ คลิปนี้เนี่ยเราก็จะมา recap นะครับในส่วนของการเล่น Hero Augment ของ Rumble นั่นเองครับ ที่มีชื่อว่า Artillery Barrage นั่นเองครับ บอกเลยว่าเป็น Hero Augment ที่โคตรมันนะครับ เพราะว่า Rumble เนี่ยมันจะตีไกลเว้ย แล้วก็มันยิงแบบเป็นปืนกลอะซอยตึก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 มันแล้วมันแบบมันเพลินอะนะครับ แล้วก็เราก็จะเล่นเป็น Yordle Vertical ตามปกติเลยนั่นเองครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมเล่นยังไงนั่นเองนะ Richmanshop no หนึ่งเรื่องเติมเกม เปิดเติมเกมใหม่ TeamfightTactics Mobile ในราคาสุดคุ้ม ถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE พร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม TeamfightTactics Mobile บนเว็บ ซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้เลยพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ยิ่งเติมยิ่งลดแบบนี้ต้อง Richmanshop เท่านั้น มาดูกันที่ augment แรกเลยครับทุกคน Early Learning เนี่ยน่าสนใจมากๆนะครับ เพราะว่าเป็น augment ใหม่นะครับ ที่ทีมของเราเนี่ยจะได้รับพลังโจมตีพลังเวทเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ในทุกครั้งที่ต่อสู้กับผู้เล่นนะ โดยเฉพาะแชมเปี้ยนราคา หนึ่ง ทองเนี่ยจะได้รับเพิ่มเป็น สอง เท่านั่นเองนะ เท่ากับว่าแบบ comp เราเนี่ยจะเล่นแต่ตัว หนึ่ง บาทเนาะทุกคน ผม roll กลางทิ้งนะครับ แล้วก็ roll ซ้ายทิ้งนะ ก็ยังไม่มีอะไรดีๆนะ หาอันที่แบบดีๆ นี่ อันนี้ก็อันใหม่นะครับทุกคน ผมหยิบเป็นขวานะครับ Infinity Force เนี่ยจะแบบสามารถมอบโล่ป้องกัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์จากพลังชีวิตของตัวที่ใส่ได้ด้วยเนาะ บอร์ดตรงนี้นะ ผมยังไม่รู้เล่นอะไรนะครับ ผมก็เลยเล่นตามปกติไปก่อน แต่รอบนี้เนี่ย Encounter Augment มันจะมาเร็วกว่าปกตินั่นเองนะ มาที่ Augment อันต่อมาได้เลยครับ มาแล้วครับ Augment ที่ผมบอก Hero Augment นะ Artillery Barrage นั่นเองครับ อันที่สามนะ อันนี้คือผม scout ดูว่า เฮ้ย แม่งมีคนเล่น Yordle หรือเปล่า ถ้ามีเนี่ยเราเล่นไม่ได้ แต่จริงๆเนี่ย ผมคิดว่ามันควรมาก่อนอันแรกเนอะเว้ย เพราะว่ามันเป็นตัวแบบหนึ่งบาทอะมันมาช้าไปหน่อยนะ แล้วผมกดเลเวลสี่มาแล้วนะ การกดเลเวลสี่เนี่ยนะครับ จะทำให้เราได้ unit นะครับ ตัวหนึ่งบาทได้ช้าลงนะทุกคน เออ ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าแม่งควรได้ก่อนไอ้ Infinity Force ด้วยซ้ำนะ อันนี้เนี่ยเออ นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ อยากเล่นต้องได้เล่นใช่ไหมทุกคน ก็จัดไปครับ เดี๋ยวเราผสมไอเทมไปเลยนะครับ เป็นกุนซูนะ แล้วก็เดี๋ยวเรารอทำเป็นอาร์คแองนะครับทุกคน Rumble เนี่ยมันจะตีไกลไว้แบบนี้แล้วมันก็จะยิงแบบมั่วๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะออกเป็นพวกกุนซูอาร์คแองสเกลลิ่งนะ เพราะน้องเนี่ยตีไกลได้ถึงเจ็ดช่องเลยนะ ก็ยิงแบบเพลินๆไปได้เลยครับ แล้วเดี๋ยวเราเล่นเป็น Yordle Vertical เนี่ยนะครับ มันก็โอ้โหเก่งเลยอะนะครับ เพราะว่าเราได้ Yordle มาช่วยแทงแล้วก็เล่น reroll นะครับ
Quiet, please.
หรือบางคนเนี่ยอาจจะเล่นเป็นบอร์ด Defender ก็ได้นะ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าเล่นเป็น Yordle ตามปกติเนี่ยแหละโหดนะครับ ทุกคนตรงนี้แพ้ไปครับกดล็อกป๊อปปี้เรียบร้อยนะทุกคน
Hero.
ครับ ก็ซื้อป๊อปปี้มาลงได้เลยครับ ก็ผมน่าจะขายทำ econ ไปเลยนะไหนๆมันไอ้นี่มาแล้วก็จะเล่นแพ้ยาวๆไปเลยนะครับมาที่สองขีดหกเลยนะครับ ทุกคนตรงนี้ผมชนะแพ้ชนะแพ้เฉยเลย ตอนแรกเนี่ยอย่างที่ผมบอกผมอยากจะแบบแพ้รัวๆใช่ไหมเออแต่แม่งแบบบอร์ดบางคนมันก็อ่อนเหลือเกินครับ ตรงนี้ผมเลิกทำในส่วนของอาร์คแองไปแล้วเนาะจากการหยิบของในวงนะครับ แล้วก็เลิกขายจาวานไปนะครับ เพราะว่าอยากทำสี่สิบการันตีสี่สิบครับ ก็ขายจาวานไปเลยแล้วกันนะ ถ้าชนะตรงนี้ได้เนี่ยจะดีมากนะ เพราะว่าเราจะได้มี econ นะครับ เป็นสองวิสติเนาะเข้ารอบมอนนั่นเองนะ ไปครับ ตรงนี้เรามีอาร์คแองสเกลลิ่งครับ ยิงไปเรื่อยๆครับเพลินๆครับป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 ับเนี่ยแล้วมันปั่นอยู่นะ มันยิงแบบดูดิ มันยิงไม่หยุดอะมันก็สเกลลิ่งอาร์คแองอะ มันปั่นจัด ผมยังชอบเลย Rumble เนี่ยดูดิ อ๋อ ยิงไปเรื่อยอะแล้วยิ่งแบบ ไฟมันจะจบอะมันยิ่งแบบซอยแบบไม่หยุดอะปับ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 เห็นปะเนี่ย ชนะไปครับ ตรงนี้ได้สอง win streak เข้ารอมอนด้วยครับ แจ่มจัด มาที่สามขีดหนึ่งเลยนะครับ augment มาเร็วกว่าปกตินะ เดี๋ยวเราดูซิว่าเราจะหยิบอะไรนะ เป็น augment ระดับทองนั่นเองนะ โอเค อุ้ย อันขวานี่คือ ถ้าผมหยิบดีป่าวเนี่ย ไม่น่าดีเนาะ ผมน่าจะหยิบเป็น Best Friend นะครับ ผมอยากได้ในส่วนของ Combat นะครับ แล้วก็ Best Friend เนี่ยนะครับ มันเพิ่มในส่วนของความรุนโจมตีให้กับทีมเราด้วยนะ โอเค ตรงนี้ผมได้สี่ยอร์เดนแล้ว เสียงเดียวคือเวลเราเนี่ยนะ ทุกคนมันในนี่ มันเลเวลห้าเว้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะ roll เจอพวก Rumble ได้ช้าลง แล้วก็ผมเลือกทำในส่วนของซันไฟไปแล้วนะ เกมมีทิศน่าครับทุกคน
Your rations or your
ก็เล่นแบบนี้ไปก่อนได้นะ slow roll ไปแหละนะ มาที่สามขีดหกเลยนะครับ ทุกคนโอ้โห ผมก็ยังไม่ฮิตนะ เออไอ Rumble เนี่ยบอกแล้วว่านะเราขึ้น roll ที่เลเวลห้ามันเลยแบบช้าไปเลยนะ แต่ก็ได้อยู่ครับไม่แย่ เราปลดล็อกในส่วนของเคนเน่นแล้วด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราขึ้นเลเวลหน้าได้ เราจะสามารถเป็นหกยอร์เดนได้เลยครับ โอเค ตรงนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ครับ roll ไปเรื่อยๆอ่ะ comp ยอร์เดนมันก็ไม่มีอะไรหรอกนะมันก็น้ำลายยืด roll ไปจนกว่ามันจะฮิตสามดาวหลาย ๆ ตัวครับ นี่ครับเราเรียบร้อยครับชนะไปผมทำเป็นสองกุนซูแล้วก็อาร์คแองนะ บอกเลยว่า late game เนี่ย ยิงยับยับยิงมันๆครับ ตรงนี้สาม win streak ครับ เข้ารอมอนนั่นเองฮะแล้วก็ยอร์เดนนะ มันการันตียอร์เดนใน shop นะครับ ตรงนี้ผมก็ได้แลมโบ้สามแล้วนะกว่าจะได้น้อง ผมว่าผมกดเลเวลไปเลยนะนะครับ เพื่อเปิดเป็นหกยอร์เดนนะครับ สาเหตุที่ผมอยากเปิดหกยอร์เดนเนี่ย เพราะว่าพอเราเปิดยอร์เดนหกแล้วนะ เราจะได้ roll ฟรีด้วยนั่นเองนะ โอเค ตรงนี้ได้ Infinity Force แล้วนะ ก็น่าจะต้องใส่ให้ป๊อปปี้ไปครับ ก็จะได้โล่เนาะ เดี๋ยวเราจะใช้ value Infinity Force ที่มัน buff ทั้งแถวเนี่ยให้ดีๆที่สุดก็คือ เราจะเอาหลาย ๆ ตัวของเรานะครับ ขึ้นหน้า โอเค ตรงนี้ได้แชมป์ดุบด้วยครับ เดี๋ยวเราค่อยๆ roll กันใหม่นะสี่ขีดหนึ่งครับ ก็ roll ไปเรื่อยๆครับ ได้ roll ฟรีอย่างที่ผมบอกครับ อุ้ยข้ามไอ้นี่หนึ่งตัวลูลู โลครับ โลครับ โอเค เนี่ยคอมมันก็ไม่มีอะไรทุกคนก็เล่นอย่างนี้ไปเรื่อย แล้วก็เนี่ยผมวางขึ้นหน้าแล้ว ผมอยากได้ value นะครับในส่วนของ Infinity Force นะ จะได้ buff แบบเพิ่มโล่ขาวนะอารมณ์เหมือนล็อกเก็ตสมัยก่อนนะทุกคนที่มันจะได้แบบโล่ขาว แล้วก็เอาตัวยืนหน้าเยอะ ได้โล่ขาวมาช่วย ทุกตัวหลาย ๆ ตัวมันก็จะได้รับ damage ได้เยอะเนาะ โอเค รอบนี้มันเจอ บาทอิเทลครับทุกคนทำ quest ไปได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วนะ แล้วก็บอกว่าห้องนี้เนี่ย ค่อนข้างตึงเลยทีเดียวนะทุกคน เออ เดี๋ยวเล่นเกมเนี่ยตึงมากนะ ทุกคนดูแบบ เมมแน่นอนนะ มันมันเลยครับ ตรงนี้ชนะไปครับสี่ขีดสองครับฮิตค่อนข้างน้อย โอ้โห shop นี้คือแบบ จุกๆเลยอะ <laughs> ได้เยอะจัดครับ ผมอยากได้ป๊อปปี้สามจังเอโลสิ มีไหม โลไปเรื่อยๆ โอเค ตีโม่ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆใจเย็นใจร่มๆ แล้วมาต่อกันเลยครับ ตรงนี้เป็น aura farming เป็นออนเว้ยทุกคน ได้ลักแล้วนะยิงขึ้นมาครับตรงนี้ ตีโม่เกือบตายครับ ไปครับยิงรัวๆปับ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  ดูดิ โอ้โหยิงเพลินๆน่ะ frontline แบบแน่นๆน่ะ นี่อ่ะเรียบร้อยครับห้าวิสลีด้วยนะ ชนะไปครับ กลับมา shop เราครับตีโม่ up เคนเน่น up นะครับโตสิ เมื่อไหร่มันจะฮิตวะเนี่ย ตีโม่อีกหนึ่งตัวป๊อปปี้โอเค เอาลบดิ ลบหนึ่งบาทดิ ไม่เป็นไรได้อยู่ คนนี้เฮ้ย ซีเรียนของแปลกๆรู้ว่าไหวหรือเปล่านะ ซีเรียนมันยังไม่ค่อยมี damage อะเป็นบูบัฟลาบาดอนไออีอะเนี่ย มีทาริกสองตัวครับ ไปครับ ตรงนี้เรายิงเรื่อยๆครับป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 ับเฮ้ยแต่ frontline มันยืนไม่ได้ว่ะ ยิงหน่อย ยิงหน่อย เออ ยิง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  ไปครับ ตรงนี้ยิงครับ เอาดิ มาดิ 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 มาดิมาดิ โอเคแม่งไหวด้วยว่ะ ตอนแรกนึกว่าจะแพ้ครับ นี่ชนะไปหมื่นสี่ โอ้เอาเรื่อง ของในวงตรงนี้นะทุกคนเราเอาอะไรดีวะเนี่ย ตอนแรกจะหยิบเป็นพวกแบบเฉดไม่มีครับ หยิบเป็นดาบแล้วกันนะกลับมารอบเราครับทิตาน่าขาดอีกไม่เยอะโล โอ้โห อุดตัน อุดตันเหลือเกิน ต้องใช้อันนึงให้หายไปครับ โอเค มันอุดตันนะดิ ฮิตหน่อยพี่ โอ้โห ยังไม่ฮิตอีก ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไม่แย่ไม่แย่ ดีนะมีดุ๊กมีคน mark ไอ้นี่ผมด้วยว่ะ Rumble ด้วยว่ะแต่มาต่อกันเลยครับอุ้ยคน mark ผมนี่เลือดลอยด้วยว่ะเอาเรื่อง คนนี้เป็นน็อกซัสรีโลครับ มีตาน็อกซัสด้วยครับ ผมเอาทิตาน่าวางหน้าเพราะว่าน้องยิงทำให้เขาเสีย value จังหวะตีเนี่ยเห็นปะ ก็ได้อยู่นะไม่แย่นะเห็นปะ เอาว่ะชนะไปครับ เจ็ด win streak ว่ะเอาเรื่อง กลับมารอบของเรานะครับป๊อปปี้ฮิตเรียบร้อยดิบายสามดาวก่อนตัวแท้ง roll กันครับฮิตหน่อยตีโมขาดหนึ่งครับ roll ได้อีกเรื่อยๆฮะ โอเคแล้วตีโมฮิตครับแต่ลบหนึ่งได้อยู่ไอ้ลูลูมันหายไปไหนวะทุกคน และรอบนี้ครับมาเจอเดมาเซียครับอุ้ย อ๋อเขาเล่นเป็นฮีโร่อังเมนในนี่ทุกคนเอามา เขารอแปลงร่างแล้วนี่หว่า อุ้ยเขาควงแล้วว่ะควงว่ะ เอาว่ะเฮ้ยผมไหวไหมเนี่ยโอ้เขาเลื่อนร้อยว่ะยังตึงเลย ยิงครับเอ้ยโดนล้วง ป๊อปปี้ตายไปแล้วเอ้ยไม่น่าไหวครับแพ้ไปครับโอ้โห เอาว่ะสถานการณ์ไม่ค่อยดีแล้วคนนี้แบบเลื่อนร้อยมาด้วยนะ กลับมาในรอบของเราครับได้ลูลูครับสามดาวแล้วนะ โอเคผมว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นเวลดีกว่า ตอนตรงนี้ผมอยากได้เชดนะทุกคนของแท้งน่าจะเป็นกากอยว่าถ้าได้มีโอเคได้อยู่นะไม่แย่ครับได้เป็นเชนหนึ่งอัน ของแท้งอืมไม่ดีๆเลยต้องทำอะไรวะเนี่ยดีคอแล้วกันนะทุกคน อีกอันนึง ก็เป็นโชจินแล้วกันผมว่าผมกดเลเวลตรงนี้ อยากไปเล่นเป็น ยอร์เดนเพิ่มเป็นแปดค่อย roll ใหม่ไหม เอาเป็นเซอร์เวนลงไปก่อนครับ นี่คุ้มสุดได้จักรนอนด้วยนะ ตรงนี้คงจะคัดด้วยโชจินครับตีโมเรา โอเคครับแล้วรอบนี้ครับมาเจอรักครับ น่าจะไหวอยู่ ไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่าครับแต่ว่าเราเป็นดีคอเนาะ ยืนได้อยู่ครับไปครับยิงได้ตีโมมาช่วยค่อนข้างดีนะถ้าของ เอ ดี เนี่ยเพื่อนๆเป็นทิตาน่านะครับเฮ้ยนี่ไงเขา mark แล้วมันแปลงร่างแล้วเออ กลับมารอบของเราครับตรงนี้ได้ฟิกกับคูบุโกะแล้วครับเอาว่ะโอ้โหคูบุโกะออกอย่างลืม มีหกโลฟรีครับตรงนี้อยากขึ้นเวลเลยว่ะ ขึ้นเวลไปเลยดีเปล่าวะหรือเราแบบยังใจร่มๆได้อยู่ไม่ว่ากันแล้วกัน โอเคครับรอบนี้มาเจอน็อกซัสครับเป็นยังไม่สามดาวนะ เฮ้ยเขาไม่ได้เล่นเป็นดาวเวนดาเรสดีโล ไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่าครับ อาตาคารมาสามดาวครับแต่ตรงนี้น่าจะหยิบป๊อปปี้อีกนานครับมายิงเรื่อยๆครับสเกลลิงอาร์คแองแล้วก็คูซูครับเรียบร้อยหรือเปล่าครับจังหวะนี้หายไปเลยครับคัสซี่นะทุกคน ถ้าเขาเล่นเป็นไอเนี้ยรีโลน่าจะได้อยู่นะ โอเค หาไปครับตรงนี้แต่ top four เป็นที่เรียบร้อยครับทุกคนคูบุโกะเราสองดาวครับ ผมว่าเรา roll ไปได้ roll ดีกว่า ฮิตหน่อยฮิตหน่อย roll ฟรีเยอะแบบนี้ โอ้ roll ไม่ซื้อเลยเหรอเห็นเน่นครับ ขาดอยู่ มาต่อกันเลยครับคนนี้เป็นสเลเยอร์นะเป็นแกงแท้งสามดาวแล้วนะได้อาร์ท็อกนะครับทุกคน ยิงครับยิงเรื่อยๆครับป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 ับไปครับติดแก๊งแพง ติดป๊อปปี้เราอะยิงครับ scaling อยู่ เพลินครับยิงเพลินๆครับ เพลินดิเพลินๆเนี่ยเนี่ยเรียบร้อยครับไหวครับชนะไปครับ
Definitely not the hero.
เอาวะโอ้โหเหลือสามคนคนนั้นเลือดร้อยจะรู้อะ ของในวงตรงนี้นะทุกคนเอาอะไรดีวะเนี่ย ลาบาดอน เอา damage แล้วกันนะ กลับมารอบของเราครับเก็บคูบุโกะกันนะ
Watch out for us!
โอเค นี่ผมโล ให้สามก่อน โอโอเค
Watch out for us!
ไปเลยดีกว่าอุ้ยขาดนิดเดียวโอเคแล้วฮิตเลยว่ะเอาเรื่อง ได้อยู่ได้อยู่ไม่แย่ และมาเจอเลยครับคนนี้ตัวปลอมนะ เออ ตัวปลอมผมไหวหรือเปล่าก่อน เอาว่ามันชึบชับชึบชับชึบชับแล้วทุกคน แม่งแบบเท่จัดดูมันชึบชับดิ เออเออเอ้ยเอ้ย แต่ว่าเขาติดแทงเราโอ้โหทำไมเลือดเด้งเร็วขนาดนั้นนะพี่ยิงก่อน เอ๋ตายตายคือจบนะ โอเคครับตัวปลอม <laughs> ชนะไปครับกลับมาลองแล้วครับได้ฟีดมาอยากได้คูบุโกะจัง ทำอะไรไม่ได้ครับตรงนี้ และมาเจอกันเลยครับ เป็นตัวจริงแล้วนะรอบนี้ไม่รู้ไหวหรือเปล่าอาถอกใส่เทมแบบนั้นโดนซึบซับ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 ควงควงควงโอ๊ยโอ๊ยแม่งนัวจัด จริงครับ โอ้ยทำไมมันอึดขนาดนั้นนะ โอ้ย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  แปลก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  เหมือนไม่ไหวเฮ้ยเอาดีพี่โอ้ย สถานการณ์ไม่ดีครับผมโอ้ยยังเลือดร้อยอยู่เลยครับโดนดับไฟครับ BeeChilling ตรงนี้แพ้ไปครับ
Not the hero.
กลับมารอบของเราครับตรงนี้ได้คูบุโกะขาดอีกสอง ตัวนะโล
Eyes on the enemy, Rumble.
สิ เดี๋ยวผมต้องไปหมดเลยผมว่าใจร่มๆก่อนมอนตรงนี้ผมอยากได้ของ damage อีกนะ ผมอยาก burst ไอ้นั่นให้ตายดิ ถ้าไม่ได้ต้องได้แบบแท้งจ๋าๆโอ้แล้วไอเทมอะไรวะนะเอาโชจินแล้วกัน ปิดอัพเอาคูบุโกะมาก่อนอ่ะสองตัวเร็ว อย่าใจร้าย กันเลยกดเลเวลดีกว่าวะแม่งโลกูไม่มีภาพเลย แต่ให้มัน hit natural แต่ยอเดินครับช่วยทำให้เราฮิตได้เร็วมากยิ่งขึ้นค่ะตัวเดียว เฮ้ยทีอย่างเงี้ยแม่งอะไรวะเนี่ยแต่ได้อยู่เราแปดยอเดินละ เราน่าจะฮิตเวลนาปะเออและมาเจอกันเลยครับกับสเลเยอร์ครับทุกคน
Playing out here? Oh, can I join in?
ซี พี วางตรงข้ามเราด้วยนะแบบนี้ได้ scaling อาร์แองกันแบบเพลินๆแน่นอนเอ้ยฟิดเดิลมา ยิงฟิดเดิลก่อนพี่โอ้ยโอ้ย มันมาเต้นอะไรตรงนั้นวะน่ะ ปุ๊บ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 โอเคหายไปหนึ่งครับเอ้ย เหมือนไม่ไหวครับ BeeChilling โอ้ยไม่ไหวครับแพ้ไป คนนี้ยังเลือดร้อยอยู่เลยเนี่ย สภาพกู กลับมารอบของเราครับตรงนี้คูบุโกะแล้วก็ได้ฟีดด้วยนะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราแปดยอร์เดนแล้วแจกของแบบนี้เรื่อยๆครับ คือความโกงของยอร์เดนเนี่ยทุกคนมันคือ หลังจากนี้แหละนะ ก็คือฟีดสามดาวนะทุกคน แบบถ้าเป็นเวก้าเนี่ยสองลาบาดอนทำ quest ใช่ไหม มันก็จะเวก้าสามดาว ถ้าเราทำสามดาวแล้วหลายๆตัวนะครับ แต่แต่แบบต้องทำเร็วๆอ่ะ ถ้าทำช้ามันก็แพ้อยู่ดีนะ โอเคครับ ตรงนี้เป็นตัวปลอมครับ ไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่าครับ เราคิดค่อนข้างเยอะแล้ว ที่เหลือคือภาวนาให้ฟีดสามดาวให้เร็วที่สุดครับทุกคน นี่ก็ทำ damage ไปเรื่อยครับ พุบพับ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  ไหวไหม ตายหน่อยพี่ โอ้ยเลือดแม่งเต็ม ฮึบ ฮึบ โอเค ได้อยู่ได้อยู่ไม่แย่ ยิงไปเรื่อยยิงไปเรื่อย BeeChilling นี่แล้วเรียบร้อยครับ ตัวปลอม นะตัวปลอม อุ้ยแล้วแม่งเหลือสองคนสุดท้าย มาที่ shop แบบนี้การันตียอเดอร์หนึ่งตัวก็จะได้แต่ฟีดแล้วนะ แล้วเก็บของมาได้อีกทุกครับตรงนี้ใช้กับตัวสามบาทไปเลยนะ โอเค โอ้โห คนนี้เลือดร้อยว่ะทุกคน กดเก้าแล้วด้วยครับผม มาต่อกันเลยครับ แบบยาวๆเพลินๆแน่นอน โอเคครับ ตรงนี้ คูบุโกะเรารับตีนให้ครับ แล้วโดนชึบชับไปแล้วครับว่า damage เรายังคง scaling ทำงานอยู่ครับ ไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่า แล้ว target แล้วหรือเปล่าตรงนั้นยิงไปเรื่อยๆอย่าเพิ่งฆ่าได้ไม่ฆ่าได้ก่อนครับ ก็ยัง target ได้อยู่ครับ แล้วตีเรียบร้อยหรือเปล่าหายไปแล้วครับ โอ้โห หายไปแบบนี้ก็โดนซอยนะ แล้วจบแล้วหรือเปล่าเลือดร้อยตรงนี้ครับจบแล้วครับ เอาวะได้เวลา BeeChilling เอาคืนครับ สู้กันตัวตัวแบบยาวๆแน่นอนครับ ของในวงตรงนี้เอาอะไรมาเพิ่มดี Spirit Visage ดีกว่าครับ เอาฮิวอีกนะ กลับมารอบของเราครับได้ฟีดเพิ่มมาเอาวะนี่คือความน่ากลัวของยอร์เดนครับ แล้วมันก็จะมีโอกาสเสกฟีดมาอีก แล้วก็เปิดของตรงนี้เรามีหมัดห้อยอยู่ถูกปะ เอาหยิบเป็นของแทงเพิ่มแล้วกันนะ ใส่ Spirit Visage ไปเลยครับ แล้วก็ทำ Steadfast บอกเลยว่าคูบุโกะเนี่ยตัวแทงชั้นดีเลยนะ เอาลงเป็นอาเซียเพิ่มเข้ามาครับไปครับ เจอกันยาวๆครับ ตรงนี้เขาย้าย position ใหม่นะ ไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่าครับ ก็ ยิงไปเรื่อยๆครับ ปับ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  มีไอ้นี่โดดลงมาครับกาลิโอนะ แต่ว่ายังไม่สองดาวเขาเลเวลเก้าเงินหมดแล้วนะ เรายิงไปเรื่อยครับ scaling ไปครับ ยิงครับ คูบุโกะมันสามอ่ะ ของแท้งมันเริ่มมีอ่ะ มันเอาเรื่องไงแต่เรียบร้อยครับ เอาอ่ะ
That for a Bandle City beatdown.
ถ้าเป็นผมที่เป็นเขาเนี่ยเออ ผมบอกเลยว่าสถานการณ์ไม่ค่อยดีนะปิดผมไม่ได้เนี่ย เนี่ยฟีดออกอีกแล้วครับเอาว่ะหนักอยู่นะแล้วเสกมาตรงนี้นึกว่าจะได้ฟีดอีกไม่ได้ครับได้เป็นเกาะนะ แถมมาต่อกันเลยครับทุกคน เอาว่ะ ไหวไหมไม่รู้ครับ BeeChilling position สลับฝั่งนะ ก็ไอ้นี่มาชึบชับชึบชับครับแต่เต็งติดในส่วนของคูบุโกะอยู่ครับเพราะว่าเราวางแท้งฝั่งนี้จ๋ามากๆครับแล้วก็ scaling รอครับแล้ว target แล้วหรือเปล่าเขาปักมาเลือดเด้งขึ้นมาครับแต่ว่าแท้งเรายังมีอยู่ก็ยิงไปเรื่อยแล้วตายไปแล้วครับโหแต่เราก็เจ็บอยู่โดนลักไล่ฉีดมาเรื่อยๆปับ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  โอเคชนะไปครับ นี่คือความโกงของยอร์เดนครับพอมันฮิตแล้วเนี่ยมันกดดันอีกฝ่ายได้เยอะมากเนี่ยแล้วได้ฟีดดูรัวทุกคน โอ้ผมมีสิบโลอ่ะแล้วเก็บมาตรงนี้นึกว่าจะได้ฟีดไม่ได้ฮะ หอนมังกรตรงนี้ครับขอของแท้งอีกให้คูบุโกะนี่บอกเลยว่ารู้เรื่องแน่นอนนะ โอเคโอเค โอ้ จะมีไวเซ่อีกปะล่ะเป็นดีคอเปลี่ยนบ้าง ปึ๊บยังไม่ได้ ไม่เป็นไรครับตรงนี้ถอดของย้ายกันก่อนแล้วอ้าวมีใน shop ครับฟีดสาม รู้เรื่องรู้ราวครับแต่ในถอดของมาแล้วใส่ฟีดแม่งเลยครับไปดีฟีดใส่แทงไปรับจบความน่าโกงของยอร์เดนไว้ทุกคน ฟีดผมสามแล้วอะโอ้โหดับฝัน ไปครับฟีดครับสามดาวตรงนี้มาช่วยชีวิต BeeChilling หรือเปล่าหรือมาแค่หลอกๆลวงๆครับเรามีฟีดมาแล้วทำ damage ด้วยแล้วเป็นแท้งแบบเลือดจ๋าๆแบบนั้นเอ้ยแต่ว่าโดนลงหรือเปล่าตรงนั้นเอ้ยโดนทุบอาทอกอาทอกทุบฟรี แล้วก็ฟีดแทงให้ครับก็นี่ครับทำ damage ไปเรื่อยๆเรียบร้อยครับชนะไป
Much too tall.
กลับมารอบของเราครับทุกคนตรงนี้ไม่มียอร์เดนใน shop เพราะว่ามันฮิตหมดแล้วกดเลเวลไปเลยครับ โอเคเคนเน่นครับ ตรงนี้ โตหาตัวมาลงก่อนนะค่อยว่ากัน ย้ายของเลยแล้วกันนะ ไป เป็น build item กันใหม่นี้ไปครับ เก็บน่าจะประมาณนี้ก่อนนะทุกคน
Oh, hey, Lulu. Are you and Pix playing out here?
ไป
Oh, can I join in?
โอเค ปั๊บปั๊บปั๊บ โหนัวมากครับตรงนี้ป๊อปปี้เรายืนให้อยู่ไหวหรือเปล่า จะมีพีสามดาวทำ damage เรื่อยๆแล้ว scaling กุนซูครับของแลมโบ้ ยิงไปเลยครับหายหมดหายหมดหายหมดแล้วเรียบร้อยเต็มบอร์ดครับตายเลยครับอือหือ และนี่คือแนวทางการเล่นฮีโร่ augment ของ Rumble นั่นเองครับทุกคนบอกเลยว่ามันโกงมากๆนะแล้วมันก็เล่นได้มันมากๆครับตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าผมจะเล่นได้ที่สองนะแต่ว่าพอเราฮิตสามดาวเยอะแล้วเนี่ยมันเสกฟีดมาอย่างที่ผมบอกแล้ววินเอาของยอร์เดนเนี่ยมันคือ หรือเป็นเวก้าสามนั่นเองครับทุกคนก่อนจะจากกันไปนะ ถ้าใครอยากเห็นคอมอะไรอีกนะครับ ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสำหรับตอนนี้ขอตัวไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ Have a chill day ครับ สวัสดีครับอ่ะเดี๋ยวก่อนทุกคนมี trick โคตรง่ายจาก LDPlayer มาฝาก ที่ช่วยให้ภาพเกมบนคอมของคุณคมขึ้นแบบเห็นผลทันที และยังปรับเป็นโมเดล iPad ได้ด้วยนะครับ เวลาเปิดช็อปหาตัวละครด้านล่างเนี่ย จะได้สบายตาขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง โดยขั้นตอนก็ง่ายๆครับ เพียง หนึ่ง เข้าไปที่การตั้งค่า LDPlayer คลิกที่การแสดงผล ความละเอียดขั้นสูง ปรับแต่งแล้วตั้งตามจอของตัวเองได้เลยครับ แบบนี้ภาพก็จะชัดไม่ยืดไม่แตกแล้วก็ดูโปรขึ้นแบบทันทีครับ ถ้าอยากได้แบบ iPad ก็ไปที่การตั้งค่าเหมือนเดิมกดโมเดล แล้วก็ปรับแต่งครับ แล้วตรงผู้ผลิตเนี่ยให้พิมพ์ว่า iPad จากนั้นกดบันทึก เท่านี้เนี่ยเกมก็จะ render แบบ Feel iPad ได้ช็อปด้านล่างแล้วนั่นเองนะ ถ้าเพื่อนๆสนใจดาวน์โหลด LDPlayer ก็สามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ description ได้เลย